สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับรายการ Happy English by ครูสมศรีครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับครู
จ้ะ
ผมจะพูดถึงเรื่องของความมั่นใจครับ
อืม
ผมเคยไม่มั่นใจมาก่อน
อืม
นะครับ เวลาที่ผมไม่มั่นใจเนี่ย ผมก็จะรู้สึกไม่นิ่ง
อืม
คือจะทำอะไรก็โทร
ลกลกหล่นหล่น
โทรศัพท์ถามถามเพื่อนสนิทก่อน
อืม อืม
ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ดีกว่าไหม
อืม
หรือไม่บางทีถ้าเกิดว่าครูว่างๆก็โทรหาครูว่าทำอย่างนี้ดีกว่าไหม
ทางนี้เลยครับ อืม
คือปรึกษาหลายคนมากครับ
ใช่
กว่าที่จะตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงดี จนสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรขึ้นมา <laughs> คือไปไม่เป็น
<laughs> เออ
พอแต่พอเริ่มมีความมั่นใจตัวเอง ก็จะเริ่มสุขุมขึ้น
เออ เออ
เริ่มแบบว่าอ้าวลองทำดู
เออ
ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วความมั่นใจที่ถูกต้องมันคืออะไรครับครู
เออ คือพี่หนุ่ม เวลาพี่หนุ่มแสดงเป็นนักแสดงสวมบทบาท
ครับ
ผู้กำกับให้บทมาว่า คุณต้องเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
อืม
มั่นใจเนี่ยต้องออกมายังไงบ้าง
ผู้กำกับบอกว่าต้องมั่นใจตัวเองครับ
อืม
ก็คือต้องต้องชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองกระทำออกมา
อืม
ครับผม
ลักษณะเสียงเป็นไง
เสียงก็แน่น
อืม
บางครั้งอาจจะกร้าวหน่อย
อืม
ครับผม
สรีระเป็นยังไง ย้วยย้วย
โอ้ไม่เลยฮะ ต้องแอคต้องแบบว่ามัน
ต้องไง มีลีลา
มันต้องมีอีโก้หน่อย
เออ
เรามั่นใจตัวเอง
ใช่แล้ว
ครับผม
นั่นแหละค่ะ คือคำว่าความมั่นใจในสายตาของคนทั่วไปค่ะ
ครับ ครับ
แต่พี่หนุ่มคะความมั่นใจที่คุณครูจะบอกวันนี้คือคำว่า confidence
Confidence
confidence ความมั่นใจค่ะ ตัวอย่างค่ะ confidence is silent insecurities are loud confidence is silent insecurities are loud นั่นก็คือความมั่นใจแท้ที่จริงต้องนิ่งสงบค่ะ
แปว
<laughs> แต่ความไม่มั่นใจนั้นกลับเอะอะโวยวายเสียงดังค่ะ
อ๋อ
เพราะเมื่อไหร่เรามีความมั่นใจ มั่นฐานที่ตั้งแห่งจิตมั่น เมื่อนั้นจะไม่คลอนแคลน
ครับ
เมื่อไหร่ไม่คลอนแคลนนั้น สรีระหรือคำพูดก็จะนิ่งและกล่าวแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์
นี่ครูสมศรีรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าครูเนี่ยเป็นผู้กำกับการแสดงได้เลย
อ้าว อย่างนั้นเหรอคะพี่หนุ่ม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผู้กำกับการแสดงก็จะบอกหนุ่มว่า
เออ
ไหนลองแสดงเป็นคนมั่นใจดูซิ
เออ
พอผมทำออกไปอย่างนี้ปั๊บผู้กำกับก็จะมาบอกเหมือนครูเปียบเลยครับ
ใช่ไหม
บอกว่าคนมั่นใจนะ
เออ
แค่ทำอะไรช้าๆ
เออ
สุขุมเยือกเย็น แล้วก็พูดนิ่งๆ
เออ ใช่
ปกติ
ใช่
ไม่ตื่นเต้น
ใช่
ไม่มีอะไรทุกอย่างปกติหมด
ใช่ค่ะ
ครับผม โอ้โห
นั่นคือความมั่นใจที่แท้จริง
แสดงว่าครูสมศรีเนี่ยสามารถที่จะไปกำกับภาพยนตร์หรือกำกับละครได้เลยนะครับเนี่ย
โอ้โหขอบคุณค่ะพี่หนุ่มค่ะ ต้องเลือกพี่หนุ่มเป็นพระเอกแน่นอนเลย
โอ้ขอบคุณครับครูครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับต้องกลับมาติดตามครูสมศรีและผมนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง ดี แอล ที วี หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ